คนลั่นเลยนะคุย เจอีกรอบเจอีกรอบดิ
ฮะ
QD
QD 3041
อ๋อฟรีหนึ่งไอ้เหี้ย140
โคตรเกลียดท่าย่อดูดิ
อ๋อมีโฆษณาด้วยไง
เออกดปิดมึงโฆษณาอะไรไม่ออก
เออ
โอ้เกม
เกลียดท่าย่อดู
เออเกลียดทายอทายอไม่โคตรน่าเกลียดอ่ะ
เอา <laughs> มันจะจับอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะจับอะไร
จะจับแต่ก็ไม่จับอ่ะ
นี่
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ผีบอดใช่ปะ
มาซ่อมรถซ่อมรถ ซ่อมรถซ่อมรถ
ทำไมกูไม่เจอใครเลยอ่ะ
นี่ไงไหนวะ
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอเจแล้วเจอเจแล้ว
นี่ไงนี่ไงอ่ะ
อ่านี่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 เห็นปะเห็นปะ
มา ซ่อมรถมันต้องไปตรงไหนวะ
เอ้ยตามเจไปดีกว่าวะ
ซ่อมรถ
มาดิ
เข้าห้องนี้ดิ
มันให้ซ่อมรถอ่ะ
อืม
หาเก็บของ
ไม่ใครวะ
พวกล้ออะไรพวกนี้
เฮ้ยอย่าบังดิโอ
เหรอ
ไป ซ้ายไปซ้ายตรงไปตรงไป
มา
ไอ้ทัดหายไปแหละ
อ๋อ
ไอ้ชื่อเนี่ยไอ้จ้าไปกูวะ
จะแยกกันไปเหรอ
ไปด้วยกันสี่คนดี
เออไปด้วยกันดิเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครปิดประตูวะ
แยก
แล้วแต่
ไปหา
ห้อง
ของหาของ
ไม่มีห้องนี้ว่ะ
เฮ้ยกูเจออะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่
มีของ มีของมีของ
แม่ แม่
มันมี
เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เป็นไรวะ
เสียงนาฬิกาสั่นเหรอ
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ผี
ผีมาแน่ผีมาแน่
ใช่เหรอ
มานี่จ้ะ
เข้าตู้แล้ว
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูหลอนแล้ว
ถ้าเกิดผีมามันจะมีเสียงเหมือนมันจะมีเสียงเหมือนไอ้มอไซค์เว้ย
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงไปไหนอะกูอยู่คนเดียวเฮ้ย
เอ้าไอ้ทัดหาย
เอา เฮ้ยกูหลงทาง เอา
หาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปไหนกันเนี่ยเอาชิบหายเอ้ยไฟนารุติดเฮ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ย
เจ๊เหี้ย
บอกแล้วให้เกาะกลุ่มกัน
อะไร
เฮ้ยตุ๊กตา
เอาทำไม
ตาย
เอา ไอ้ท้าหาย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ไอ้ทัดหาย
ตายไปแล้ว
เอาตายเหรอ
ไอ้ทัดได้เป็นผีปะ
โอ้
ได้เป็นวิญญาณปะทัด
น่ากลัวว่ะ
เอาตายแล้วเหรอ
ใช่เป็นวิญญาณ
เฮ้ยมันมีสักคนวะ
เออ พวกมึงทิ้งกูอ่ะไอ้เหี้ย
มึงหนีจากเพื่อนเองทัด
เนี่ย เจ๊
เจเปิดดิ
เจ
แล้ว
เก็บใจ
มัน
เหี้ยสนุกว่ะสนุกอยู่
เฮ้ยอ้าย
เหี้ย
ตกใจ
เอา
ประตูปิดประตูปิด
ประตูนี้เอาเออประตู
เดี๋ยว
เอาแต่ถ้าผีมันทะลุเข้าห้องมาห้องอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ยโจโจจะไปไหน
ไปหาของดี
เฮ เสียง
จาจา
เจอนินจาแล้วเจอนินจาแล้ว
เดี๋ยว
เอ้าไอ้เชี่ยตายไปหนึ่งตัวคามิวตาย
มาตามกูมาเนี่ย
ตามฮอนด้าไปดีกว่าวะ
เลยจ้ากันฮอนด้า
เอ้าเจตายเหรอเฮ้ยศพใครวะ
ตายดิ ตัวเลยทัด ไปหาอุปกรณ์มาซ่อมรถดิ มันซ่อมตรงไหนวะ
ไปเนี่ย
อ๋อนี่ต้องไปไอ้ตรงห้องขวาสุดเห็นปะ
ไหนอะ
เห็นไหมเห็นปะ
เฮ้ย
ไอ้กาลาดอะไอ้ลงซ่อมรถอะ
เชี่ยเมื่อกี้คนลั่นเลยนะ
ไอ้มันได้
ไอ้ฮอนด้าโดนผีแดงไอ้
คนเดียวเออเนี่ยเอ็งจ้าไปห้องไม่ไปห้องขวาสุดอะเห็นนะ
อุ้ย ไอ้
โดนอีกแล้ว
นี่เหรอ
ขวาไม่เห็นใน map ปะเห็นใน map ปะเปิด map ดูอะ
มา
ไอ้ที่มันเขียนว่ากาลาดอะ
ไม่มันเป็นภาษาอังกฤษอะ
ฮะ
เออนั่นแหละ ภาษาอังกฤษนั่นแหละ
เขียนว่าอะไรนะ
กาลาดอะ
กระดาษ
GARAGE อะ เห็นไหมขวาสุดเลยมองขวาสุดอะ
นี่ใจอยู่ไหนวะ
ล่างๆหน่อยอะ ที่เป็นห้องใหญ่ๆอะ
นี่ยังไงยาย
จ้าผีมา
ไอ้นี่
ไม่รู้อะ
จ้าผีมา
เมื่อกี้ผีมันจะไล่นินจาเว้ยแต่นินจามันวิ่งหนีมันเลยมาหากู
โอ้ยกูจะช็อกตายไหมเนี่ย
เมื่อกี้กูช็อกเลยกินอะไรไอ้เหี้ยแต่ช็อกเลย
ห้องนี้มันมีแต่รถ
เออต้องไปลงไปห้อง
ไม่มันต้องไปหาอุปกรณ์เว้ย
มึงหาด้วยนี่จ้ามีหลายห้องเลยเวน
ต้องไปหาอุปกรณ์มาซ่อม
เนี่ยลูกล้อจ้ากูจะลูกล้อ
ไหนอะ
นี่มึงกลับมาห้องเดิมกลับมาห้องเดิมห้องนี้มึงมา
ไอ้นินจาอยู่ไหนวะ
เร็วเร็ว เออเร็วเร็วไฟมาเร็วไฟมามาอยู่ห้องนี้ห้องนี้กูจะลูกล้อ
ใจไหนวะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเข้ามาห้องนี้ เออลูกล้อ
ไอ้นินจาอยู่ห้องไหน
สวยสวย
นี่ใจห้องไหนวะ
นี่
ฮะ
อยู่ห้องเนี่ย
ไอ้จ้ามาถือล้อ
อ่านชื่อดิ
กันผีไงวะ
อยู่ห้องออฟฟิศอะ
จ้ามีแบตเตอรี่ด้วยเนี่ยจ้าเจ้าเหรอ
ไหนอะ
ไหนนะ ไอ้กัน
ห้องออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศเคียอะไรอ่ะ
ออฟฟิศใช่ไงที่เราเอาล้อไง
ซ้ายครับ
อ๋อนี่ไงห้องซ่อมรถอยู่นี่
อ๋อ
เอาที่จ้าไปไหนวะ
อ๋อนี่มันขาดล้อสองอัน สองล้อ อ๋อขาดกี่ล้อเลย
เอ้ยเจอล้อละ
จ้าไปไหนวะมึง
เออ
ไอ้จ้าห้องไหนวะไม่เห็นมึงเลย
เฮ้ย ได้ล้อสองอันแล้ว
ไอ้ดีใจอยู่ไหนวะดีใจอยู่ไหนวะ
สวย นี่อยู่ห้องน้ำห้องน้ำ
ไม่แน่ใจละ
อยู่ไหนอะ
ห้องน้ำ
เราไปรถที่ไหนอะ
ไปห้อง
อ้ายมันมาอีกแล้ว
โอ้โห